ถ้าท่องศีลห้าได้ครบห้าข้อเอาไปเลยพันหนึ่งเล่นไหมคะ
โอ้
เออ
เล่นเล่นค่ะ
ช่วยกันตอบได้ค่ะ
ศีลห้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะศีลห้าห้าข้อ
ข้อหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ค่ะ
เอาเป็นภาษาบาลีบาลีเดี๋ยวใบให้อันหนึ่ง
ปานา
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขา
ปะ
ปะทังสมาธิยามิ
เอออันข้อสองค่ะ
กาเมสุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เออเหลืออีกสามข้อ
กาเมไปแล้วใช่ไหม
กาเมไปแล้ว
กาเมไปแล้ว
เม
สุรา
สุราเมระยะมชาปมาสถานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เออต่อไปต่อไปอีกสองข้อสุดท้ายเคยฟังเพลงนี้ไหมไม่ได้มุสาวา
มุสมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เออ แล้วข้อสุดท้าย
ไอ้ห้ามลักทรัพย์อ่ะ
เออเกี่ยวกับห้ามลักทรัพย์ใช่ป่ะ
ห้ามลักทรัพย์มันคืออะไรอ่ะเกิดให้ได้ไหม
อ่ะอ่ะมีคำว่าอ่ะ
อาทินาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เออ ครบแล้ว เอาจริงๆนะศีลห้าโคตรยากเลย ยากไหมคะ
ยากมาก
เออยากเพราะว่า
มันเป็นภาษาบาลีอ่ะ
เออ แล้วมันแบบว่าเราไม่ได้ใช้กันเป็นชีวิตประจำวัน
เวลาไปสวดมนต์อย่างเงี้ยพอถึงสุราก็จะอยู่อย่างนี้เลย
<laughs> โอเค ชื่ออะไรคะ
ชื่อตาลค่ะ
ค่ะพี่ตาล
ชื่อแพรค่ะ
แพรโอเค งั้นอันนี้หนึ่งพันบาทนะคะ แบ่งกันนะขอบคุณค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ